แทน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  ซ่าคือกูก็ขี้เกียจที่จะพูดแบบเดิมแล้วตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ซ่าซ่า ก็วันนี้เนี่ยผมจะพามารับชมศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงนะครับเรียกว่ามีน้อยคนที่จะทำได้ครับเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงกับการ ศิลปะการต่อสู้ เฮ้ยแค่เนี้ย ลองคิดดู แล้วกัน ถ้าอะไร ใช้แรงไหล ทำอะไรไม่ได้คิดดู โอ้โห เฮ้ยแบบมีแรงต้านไงเขามีแรงต้านไงคือคนที่ฝึกมาแล้วอะบางคนเขาแทบไม่ต้องออกแรงยืนเฉยเขาโดนผลักเขายังไม่ล้มเลยครับต้องไปฝึกกันนะมันเป็นสิ่งที่ผมแนะนำเลยหลายคนก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวจริงมันเป็นเรื่องใกล้ตัวพวกนี้ แค่ปัด ก็ล่วงได้ ไม่ผมไม่กล้าทำป่ะผมกลัวทำแล้วผมล่วงเองนะไม่ดีกว่า อย่าไปทำนะแบบนี้มันอันตรายนะ นี่อะไร
ました、飛んでます。早速早速。これは。
こんだけさ、生徒がいるって
そう、そこが
すごいんだよ。
เฮ้ย
これですよ。これでね、今外国人の方がお弟子さんが倒れましたね。でちょっと脇腹を痛めちゃうんですよ。
11ก็ยังไหวอ่ะมันเป็นการแบบว่าใช้ลมอ่ะเขาใช้ลมในการปัด Genius Big Brain อ้าวกลับมาคนเดิมอีกแล้ว เฮ้ย ไปฝึกมาใหม่ไปฝึกมาใหม่ ไปฝึกมาใหม่ เอ้ย คนฝึกคุณครูสอนสังคมแต่โหดครับบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดูคนที่ภายนอกครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับถึงเขาจะดูอ้วนดูเหมือนไม่มีแรงไม่มีอะไรอ่ะ แต่จริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ฝึกมาแล้วไง โอ๊ย ปั๊บปั๊บนี่อ่ะ แรงนิ้วอ่ะเว้ยผมอยากฝึกว่ะผมต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับคนนี้แล้วผมใครรู้จักคอมเมนต์มาเลยครับใครแบบรู้จักคนนี้แบบส่งลิงก์อะไรมาเลยก็ได้ผมอยากไปฝึกกับเขาอ่ะ เอา นี่ห้ามขำปะต้องเรียนรู้คลิปนี้มีสาระทางนั้นเลยตรงดูไว้ เนี่ย
Wait, and to be honest, I actually felt these bricks. These are real bricks. I mean, there's no joke. Oh, oh, oh! Wow!
อะไรไม่ทันดู
Out, baby.
เอาแล้ว นี่อะไร โอ้ โอ้ เหมือนกูเล่นที่โรงเรียนอะเหมือนกูตอนป.6 อะแบบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย ปิว เหวี่ยงแล้ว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 พลังมันล้นเหลือ อุ้ยน่ากลัวนะน่ากลัวนะ อุ้ย โอ้โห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  พลังไหล พลังไหลไง โดนผลัก โดนผลักปิว กูว่าคนโดนมันบ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับคนฝึกหรือว่าอะไรมันคนที่โดนอ่ะมันบ้า อ๋อเมื่อกี้ผมคิดอะไรเพลินๆครับไม่มีอะไรมีอะไร ปิวกันเลยทีเดียว คนเดิมอีกแล้ว เออหือ ท่านี้เรียกว่าท่ามังกรฟาดหาง ไอ้ Doctor Strange มันเนี่ยฮะไอ้เอ้ย Doctor Strange in real life เนี่ยโอ้โห วัดเซาหลินต้องชิดซ้าย ปิว
巻き巻き、糸巻き巻き。出ましたね。
พลังลมพลังลม
あ、逆回転もあるんだな、これ。
うん。なんかヨーヨーのチャンピオンみたいですけど。
นี่อะไรเนี่ย เอ้า หุยตายไหมนะ ตายไหมนะ อันนี้อะไร อันนี้กูเลือกว่ากูเลือก สมมุตินี่หัว ล้มแล้วล้ม มัน ผมว่าต้องผิดพลาดมันต้องผิดพลาด กลับมาที่คนเจ๊คนเดิม อ้าวล้มบ้าหมูแล้ว เขาเรียกท่านี้ว่าท่ามังกรหยก ท่าโอ้โห โอ้โห ทำตัวเองทั้งนั้นอ่ะอันนี้ไม่ได้คิดนี่คือความจริงของกูไม่ได้คิดเพลินๆ จับมือตรงนี้นะส่งแรงจากไหล่มาที่มือ ส่งแรงไหล่มาที่มือแล้วสะบัดออกไป ถึงกับปลิว เอ้า สนุกดีสนุกดีสนุกสนุก
How it's done. The first lesson of the tape? If things don't go well, blame your assistant. Looks like that video will be hitting the shelves.
เรียบร้อยอือหืออือหือ
Well, once this guy manages to break them.
อือหือ อือหือ
But perhaps a change of scenery will do the trick.
อือหือ อือหือ หัวมึงจะแตกแล้วนะ
Boards won't break. He'll try three. Too bad there's no one left to blame. This Black belt really thought he had a future in karate videos.
Just keep it right there, bro.
But he just can't break through.
Put your thumb into the eye. Pound his head into the pavement and kick him in the head. Drive your thumb into the tomato and rip out.
You want me to show you tough? I'll show you tough.
โอเคครับคลิปนี้ <laughs> มีเท่านี้เป็นศิลปะการต่อสู้ที่น่าใช้มากเลยใช่ไหมครับ ไปลองฝึกกันนะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน